โอเคนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ผมลืมกดบันทึกนะครับ ผมเพิ่งบันทึกนะ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมพาเพื่อนๆหลายๆท่านมาดูระบบของตัวเครื่องนะครับ ว่าในเครื่อง แต่ละตัวเนี่ยถ้าสมมุติว่าปิดไปนานๆหรือว่าเป็นเครื่องรุ่นเก่าเนี่ย ก่อนที่เราจะมาใช้เนี่ยเราเราจะตรวจสอบอะไรบ้างนะครับ ก็แนะนำไปตรวจสอบอยู่สามอย่างนะครับ หนึ่งก็คือภาคส่งสองภาครับสามส่วนของการควบคุมนะครับ คราวนี้เครื่องตัวนี้มีปัญหาก็คือหน้าจอเขาเมื่อตะกี้นี้ที่เรา เปิดไปแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยชัดนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนดูอีกทีหนึ่ง ขออภัยเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตย้อนนิดนึงนะเพราะว่าผมเพิ่งกดบันทึกวิดีโอนะครับ เสียดายมากอ่าไม่เป็นไรนะครับ โอเค <coughs> อ่ะ ต้องมองตรงๆแบบนี้ถึงจะชัดนะเพื่อนๆเวลาที่เราเอียงๆแบบนี้เห็นไหมจอมันจะออกสีม่วงๆนะครับ อันนี้เป็นเป็นอาการปกติของเครื่องที่อายุการใช้งานเยอะๆนะครับหน้าจอจะเป็นแบบนี้หมดจอ แอล ซี ดี นะครับนั่นก็คือว่าตัวฟิล์มหน้าจอเขามีปัญหานั่นเองเพราะฉะนั้นเพื่อนๆลองลองเอียงๆของเพื่อนๆดูก่อนแบบนี้นะครับถ้าอาการเป็นแบบนี้ก็เปลี่ยนฟิล์มเลยครับแล้วเดี๋ยวลองดู เดี๋ยวผมจะสะท้อนกับแสงนะครับเห็นไหม มันจะมีเป็นคลื่นๆนะครับด้านหน้า อันเนี้ยฟิล์มด้านหน้านะครับส่วนฟิล์มด้านหลังหมดอายุแน่นอนอยู่แล้ว นะครับประมาณนี้นะแล้วก็เดี๋ยวเราจะแกะดูกันนะครับว่าเจ้าตัวฟิล์มเนี่ยมีปัญหาจริงหรือเปล่านะครับ <coughs> ส่วนของคลิปวิดีโอนี้ผมจะไม่ได้แกะจนถึงจะยังไม่ได้ซ่อมนะครับอันนี้เราจะแกะกันให้ดูก่อนเพราะเดี๋ยวผมจะต้อง ทำเสนอราคาก่อนนะ เอาละ สักครู่นะครับเดี๋ยวผมเอาปักคีบก่อน โอเคนะครับเราก็น็อตยึดฝาหน้าจะต้องเอาตรงนี้ออกด้วยโอ้นี่กาวเขายังอยู่เลยนะ ตรงนี้หนึ่งตัว เห็นไหมเอ่ย ตรงนี้นะครับหนึ่งตัวนะ แล้วก็มีกาวที่เขาบัง น็อตไปอีกหนึ่งตัวอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้นะครับ ติดกาวนะครับ โอเค เอาละเรียบร้อยนะครับได้แล้วได้แล้ว อ่าแล้วก็เดี๋ยวเอา ขั้วลำโพงตรงนี้นะครับ สายลำโพง ออกเลยนะครับทั้งสองจุด ถ้าใช้สะดวกก็เพื่อนๆมีปลั๊กคีบดีๆสักชุดหนึ่งนะครับ อย่างที่ผมใช้เนี่ย จะเป็นยี่ห้อ Cadex นะครับ Cadex เอาละเอาออกได้เลยนะครับเวลาดึง ดึงตรงอ๋อโทษโทษทีครับหลุดขอบ เวลาเพื่อนๆเอาออกเนี่ย นะครับเอาด้านนี้ยกขึ้นมานิดนึงด้านสายพายยกขึ้นมานิดนึง แล้วก็ เอานิ้วประคองตัวชุด พี ดี ที บอร์ดตัวนี้นะครับ ด้วย แค่นี้ครับเรียบร้อยละออกละแล้วเราก็จะมาดูที่ ฟิล์มเห็นไหมครับว่ามีปัญหาจริงๆด้วย เนี่ยคือเราควรจะแกะออกมาเพื่อให้ได้เห็นแบบนี้ เอาละโอเคครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีในการดู เครื่อง เบื้องต้นนะครับสำหรับเครื่องที่อาจจะปิดไปนานๆหรือว่าเครื่องที่ เรา อาจจะซื้อก็ได้นะครับวิธีในการดูก็จะอยู่ประมาณนี้ อ่ะโอเคนะครับอันนี้ เดี๋ยวผมอ่านคำถามนิดนึงนะครับ มีคำถามไหมเอ่ย ทักทายกันด้วยนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีคุณหนุ่มนะครับ คุณนุ้ยซ่าสวัสดีนะครับ คุณชาติชายสวัสดีนะครับคุณเกิกชัยสวัสดีนะครับ เอช ไอ ไอ วาย เอ็น โอเคนะครับ ก็หลักๆประมาณนี้สำหรับการดู เครื่อง รุ่นเก่านะครับที่ปิดไปนานๆแล้วก็เวลาที่เราดูข้างในนะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนิดนึงไอ้เจ้าตัว ที เอส ยี่สิบแปดเนี่ยปัญหาเยอะมากเลย ตรงนี้ครับเพื่อน ตัวชุด C ตัวนี้ให้เราเล็งก่อนนะถ้าสมมุติว่าเราเห็นว่ามีรอย น้ำยา ตัวอิเล็กโทรไลต์เนี่ยเขาไหลออกมานะครับก็ ให้ถอดเปลี่ยนได้เลยนะครับแต่นี่ถ้าที่ผมดูเบื้องต้น เอาเท่าที่เห็นก่อนตอนนี้ก่อนนะครับก็ยังถือว่ายังโอเคอยู่เนาะ นะครับเครื่องตัวนี้ด้านในเขาสภาพค่อนข้างโอเคเลยนะ ครับเพราะฉะนั้นเราก็ดูแลไปแล้วก็กำลังส่งที่น้อยกับความถี่เบี่ยงเบนนะครับเครื่องตัวนี้มีมีอาการความถี่น้อยความแล้วก็ มีความเบี่ยงเบนทางความถี่นะครับเดี๋ยวจะต้องไปดูที่บอร์ดหลังก่อน ด้วยนะครับต้องเช็ค แรงดัน ไฟ เอ พี ซี นะครับ <coughs> ดูว่าปกติไหมถ้าปกติก็เดี๋ยวมา test พี เอ อีกครั้งหนึ่ง ส่วนภาครับคงไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรแล้วครับที่เหลือก็จะเป็นการปรับจูน เครื่องและการดูแลเครื่องนะครับส่วนของตัวแบตเตอรี่ backup ตัวนี้ คือแบตเตอรี่ backup เนี่ยสำหรับตัว ที เอช ยี่สิบแปด มีความพิเศษอยู่ตรงที่ว่าแบตเตอรี่ backup เขาสามารถจะชาร์จได้ด้วยนะ จากในคู่มือเลยนะครับผมไม่ได้ไม่ได้ถ่ายเพื่อนๆได้ดูนะเดี๋ยวเอาไว้มีโอกาสเดี๋ยวมาลงให้เพื่อนดูอีกทีนึงคือเจ้าตัวแบตเตอรี่ backup เนี่ย เราสามารถที่จะชาร์จเขาได้ นะครับโดยการเสียบตัว ดี ซี in เข้าไปแล้วก็เปิดเครื่องเท่านั้นเองนะครับก็ชาร์จได้อย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะ วัดดูก่อนแต่ถ้าเกิดเครื่องที่เปิดใช้ประจำก็ไม่น่าเป็นไรนะครับอันนี้แรงดันเหลือแค่ หนึ่งจุดสาม โวลต์นะครับคือถ้าจะให้ดีก็ควรเปลี่ยน เพราะว่าเนี่ยเป็นแบตเตอรี่เดิมๆเลยนะครับ ควรเปลี่ยนนะแต่ว่า อาจจะถ้าใช้บ่อยๆก็ก็ยังคงใช้งานได้อยู่ครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่มันโอเคแล้วล่ะ นะครับประมาณนี้ อ่ะ โอเคนะครับสวัสดีคุณปูดากอนนะครับคุณออกัสสวัสดีนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ในคลิปนี้น่าจะ ครบถ้วนละ ฝากติดตามเพจได้แคมบายบาลอสนะครับแล้วก็ทาง YouTube ด้วย ตอนนี้เป็น channel Attawit Champian นะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่สนใจเกี่ยวกับงานซ่อมฝากกดติดตามเพจหรือว่าฝากกดถูกใจเพจเอาไว้ล่วงหน้าเลยนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะมีการทดลอง สนุกสนุกไหมเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ โฆษณาก่อนจบคลิป <laughs> นิดหนึ่งผมได้ตัว วงจรมาวงจรหนึ่งนะครับอันนี้จากคุณลุง Hotel Sierra One Delta Delta Golf นะครับ คุณลุงประเสริฐนะครับ คุณลุงประเสริฐเนี่ยปกติเขาจะ คุณลุงเขาจะเปิดร้าน ตามตลาดนัดนะครับเจอคุณลุงที่ชลบุรีนะครับ แล้วก็ คุณลุงเขาเลยส่งตัว สายอากาศมาให้ทดลองใช้นะครับแล้วก็ตัววงจรวงจรตัวเนี้ย นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนแบบประมาณ regulator ครับ เอาเรียกภาษาบ้านๆเลยนะ ก็จะมี in กับ out นะครับ in ก็คือไฟเข้าวงจรนะครับ ส่วน out ก็จะเป็นออก อันเนี้ยเพื่อนๆอยากจะทำ saver ใช่ไหม เราก็ทำได้นะ เช่นจะทำ saver ของ ที เอส ยี่สิบแปด ก็ได้ แล้วก็ <coughs> หากล่องเปล่า ที เอส ยี่สิบแปด แล้วเราก็ใส่วงจรตัวนี้เข้าไปนะครับ ซึ่งวงจรตัวนี้ความพิเศษของเขาก็คือว่าเขาสามารถรับแรงดัน Input เนี่ยได้ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยได้ถึง ยี่สิบ กว่าโวลต์เลยนะครับ แล้วเราก็สามารถจะมาคุมแรงดันที่ Output เนี่ย ตรงส่วนของ Output เนี่ยได้ ถ้าวิทยุสื่อสารของเราเหมาะที่ สิบสามจุดแปด เราก็ปรับตัวนี้ครับ ไอ้เจ้าตัวสีน้ำเงินน้ำเงินตัวเนี้ย ตัว trim pot ตัวนี้นะครับ ให้ได้ สิบสามจุดแปด ก็วัดค่าเอาไว้ เราก็ปรับนะครับ เพียงแค่นี้ก็ไม่ต้องกังวลละ ไฟจะเกินใช่ไหมครับ มันก็จะ drop ให้เรา แล้วเราก็สามารถใช้งานได้ ผมเล็งเอาไว้ เดี๋ยวผมจะมาใส่ตัวนี้ ผมมีกล่องรางแท้ของ ซี หนึ่งหกแปด ซี หนึ่งหกศูนย์ นะครับ เดี๋ยวผมก็ว่าผมก็จะเอาใส่ไว้ข้างในเหมือนกันนี่แหละ แล้วก็เวลาที่เราขึ้นรถเราก็เสียบเซิร์ฟเวอร์ในรถใช่ไหมครับ แล้วก็เอาอุปกรณ์ตัวนี้ประกอบให้เรียบร้อยเลยนะ เอาอุปกรณ์ตัวนี้วาง แต่ว่าผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะทำแจ็คเสียบด้วยครับ จะได้ไม่ต้องมีสายระยงระยางเวลาเข้าไปในรถเราก็แค่เสียบให้เขาเท่านั้นเอง <coughs> เนี่ยครับ วงจรเล็กมากนะเพื่อนๆ เห็นไหม อยู่ในกล่องได้หาจุดยึดดีๆนะครับ แล้วก็บัดกรี wiring สายซะ ให้เรียบร้อยขั้วให้ตรงเท่านั้นเองนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้เลยนะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะมีการทดลองอะไรสนุกๆให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกเรื่อยๆ เป็นระยะระยะนะครับ เอาละ ไปก่อนนะครับอ้อเดี๋ยวสอบถามเพื่อนๆนิดนึง ภาพผมชัดไหมเอ่ย เสียงชัดไหมครับ คุณวิราวุธถามมาว่าอ่านผิดขออภัยนะครับ ถ้า S meter ค้างหรือไม่ขึ้นจะแก้ไขยังไงครับ ถ้ารุ่นนี้ใช่ไหม เอาจากประสบการณ์ก่อนนะครับ จากประสบการณ์เครื่องเอา S meter ค้างก่อน Kenwood เนี่ย S meter เขาค่อนข้างจะไวนะครับ แล้วเดี๋ยวนี้ตอนนี้มันจะไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับ ไอ้พวกวงจรเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านเนี่ย สัญญาณรบกวนมันมีค่อนข้างจะเยอะนะครับ สมัยก่อนเนี่ยมีเรื่องตลกตลกคุยกันถึง ที เอส ยี่สิบแปด นะครับ เขาบอกว่า ที เอส ยี่สิบแปด เนี่ย แค่เอาไปวางไว้ใกล้ๆ booster ที่บ้านเนี่ย สมัยก่อนโทรทัศน์มี booster นะครับ S meter มันก็ขึ้นแล้ว เอาไว้ใกล้คอมพิวเตอร์ก็ขึ้นแล้วนะครับ สมัยก่อนเป็นเรื่องตลกนะ แต่เดี๋ยวนี้กลายเป็นเรื่องปกติแล้วครับ แทบจะเอาไว้ใกล้ๆหลอดไฟ แอล อี ดี ที่บ้านยังขึ้นเลยนะครับ หนึ่งอย่างคือสัญญาณรบกวนนะครับ อันนี้ก็ก็ต้องทำใจนะครับถ้า S meter ไม่ขึ้นดูที่ S meter เลยครับ S meter เขาจะมีอยู่สองส่วน มี S meter เป็นภาคส่งนะครับ ซึ่งตัว ที เอส ยี่สิบแปด เนี่ยเขา detect ตาม ไม่ได้ตามระดับกำลังส่งนะ เขา detect <coughs> เขาตรวจสอบตาม ระดับกำลังแบตเตอรี่ ที่มีความสัมพันธ์กับกำลังส่งในระดับนั้น เช่น ถ้าสมมุติว่าส่ง low แล้วมันขึ้น full scale แสดงว่าส่ง low เนี่ยพอเหลือเฟือนึกออกใช่ไหมฮะ ถ้าสมมุติว่าเป็น medium ก็ยัง full scale อยู่ แต่เวลาเป็น high ก็แสดงว่า medium ยังเพียงพออยู่ยังออกได้ตามสเปคอยู่ สองจุดห้า วัตต์นะครับ โดยประมาณนะ แต่ถ้าสมมติว่าส่ง high เมื่อไหร่เนี่ย แล้ว S meter มันลดลงมาเหลือประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย <coughs> ก็แสดงว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันมัน drop ลงมาแล้วนะครับกำลังส่งก็จะไม่ถึง ห้า วัตต์ นะครับ อันนี้ประมาณนั้นนะ กับอย่างที่สองก็คือ S meter ในส่วนของภาครับถ้าไม่ขึ้น อันนี้ก็ต้องไปดูตัว ตั้งแต่ตัว เอฟ เอ็ม detector นะครับ ที่เขาจะป้อน ที่เขาจะส่งแรงดัน ไฟออกมาเพื่อที่จะบอกว่า ความแรงสัญญาณระดับนี้ S meter อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ คือจริงๆมันหลายองค์ประกอบนะ นะครับ รวมถึงตัว ที่เป็นตัวตรวจวัดจริงๆ ก็คือในในตัว ซี พี ยู ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องตรวจสอบ หลายๆส่วนนะครับ คุณจริน ดีมากครับจาก Hotel Sierra Eight Golf Uniform Hotel ทุ่งสงนครศรีธรรมราชสวัสดีนะครับ ขอบคุณนะครับ ภาพชัดเสียงชัด เสียงแจ่มขอบคุณครับ คุณปูดากอน โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆมีปัญหาการใช้งานเครื่องไม่ว่าจะเป็นการกดฟังก์ชันหน้าเครื่องหรือยังไงก็สามารถที่จะส่งข้อความมาถาม ทาง inbox ก็ได้นะครับ หรือว่าจะคอมเมนต์ถามแต่ว่าคอมเมนต์เนี่ยอาจจะออกตัวไปก่อนนะครับ บางทีผมจะไม่ไม่ไม่ค่อยได้เข้ามา อ่านเท่าไหร่ นะครับ ถ้าตกหล่นยังไงก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะ โอเคนะครับ ในคลิปนี้ไม่มีอะไรละ เดี๋ยวผม ทำเสนอราคานะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะ ถ้าผ่านก็เดี๋ยวอาจจะเริ่มต้นมาติดฟิล์มให้เพื่อนได้ดูกัน นะครับ ผมมีฟิล์มชนิด เดิมของเขานะครับ ด้านหลังเป็นแบบสะท้อนได้ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นแบบโปร่งแสงแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวเรามา ทำกัน ถ้าผ่านนะครับ ไปแล้วครับในคลิปนี้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ